พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ 2 มกราคม คริสตศักราช 2026 คำพยานชีวิตโดยคุณสเตฟานี คอตเทนบอม จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง โปรดติดตามตอนต่อไป และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อ 6 ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ คุณสเตฟานี คอตเทนบอม เป็นพยานว่า
การเติบโตมาในยุคทศวรรษ 1970 ก่อนที่โลกจะมีระบบดูรายการตามความต้องการ หรือการสตรีมวิดีโอ ครอบครัวของดิฉันมีเพียงทีวีเครื่องเดียว และมีเพียง3ช่องหลักให้เลือกดู ตอนที่ละครชุดแนวดราม่ากำลังเป็นที่นิยม เมื่อมีตอนใหม่ออกอากาศ เราทุกคนก็นั่งลุ้นอย่างตั้งใจ ขณะที่เรื่องราวดำเนินไปอย่างเข้มข้น จู่ๆหน้าจอก็มืดลง พร้อมกับขึ้นคำว่า โปรดติดตามตอนต่อไป ทิ้งเราไว้ในความค้างคา ต้องรอถึง1สัปดาห์กว่าจะได้ดูตอนใหม่ ซึ่งช่างน่าหงุดหงิดใจ ชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป อาจเป็นคำกำกับที่พระเจ้าทรงติดไว้ในเรื่องราวชีวิตของเรา เรามักรอคอยด้วยความกังวล บ่อยครั้งก็เต็มไปด้วยความผิดหวังและความหงุดหงิด รอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลง รอให้บทใหม่เริ่มขึ้น หรือให้บทเก่าจบลง แต่เราย่อมไม่สิ้นหวัง เพราะพระเจ้าทรงมีส่วนร่วมในชีวิตของเราอยู่เสมอ พระวจนะในวันนี้หนุนใจเราว่า พระเจ้าจะทรงทำให้พระราชกิจที่ทรงเริ่มต้นในเราแล้วนั้นสำเร็จบริบูรณ์ พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งเราให้หลงทางหรือไร้จุดหมายเลย แม้บางครั้งเราจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในช่วงโปรดติดตามตอนต่อไปของชีวิต แต่ในห้วงเวลาเช่นนั้น เราสามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้เสมอ ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐาน การรับคำแนะนำที่เปี่ยมด้วยปัญญา และการอยู่ร่วมในชุมชนของคริสตจักร ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าตั้งตารอคอยสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ในทุกเรื่องราวของชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ